สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีพฤษภค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้ค่ะสบายใจได้นะคะทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะเดอะสตาร์เข้ามานั่นเองค่ะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการปลงการปล่อยวาง การลดความคาดหวัง หรือว่าการ พลิกฟื้นเยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะ ใครเจ็บป่วยก็หายดี หรือว่าการ เริ่มต้นสบายใจมีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ไม่คาดหวังแต่มีความหวังครั้งใหม่นะคะ หรือบางท่านถ้าทะเลาะกันก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ เป็นช่วงของการ สบายใจนะคะ ชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเคยชินกับดวงพลิกผันมาบ่อยครั้งแล้วนะคะ สิ่งที่คาดหวังไม่เป็นดังหวังอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีอุปสรรคตัดกันไม่ขาดนะคะ ตอนนี้คุณเลือกที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง เลือกที่จะชัดเจนกับตัวเองมากกว่าที่จะรอให้เขา ตัดสินใจ ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเป็นคนที่เหมือน ลดความคาดหวัง แล้วก็ชัดเจนในตัวเองอะค่ะ ไม่รอให้ใครมาเลือกเส้นทางเดินให้อีกแล้วนะคะ ก็ถามว่าอยากเป็นแบบนี้ไหมก็ไม่เลยนะคะ รู้สึกอึดอัดอะค่ะ รู้สึกเก็บความรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ แต่อย่างน้อยก็สบายใจในระดับหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ ปรับตัวปรับสมดุลบ่อยครั้งนะคะ หรือบางครั้งก็รู้สึกเหมือนตั้งคำถามว่า ใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดีจะเอายังไงกันดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือน รู้สึกเหมือนคนป่วยมานานแล้วแหละ กับความไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่พร้อมจะปล่อยมือด้วย ครั้งนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะกลับมารักตัวเอง เลือกที่จะมีความสุขด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับความจริง ดูเหมือนเขายังไม่พร้อมจะปล่อยมือนะคะ คนรักจะพยายามทำทุกวิถีทางเลย เพื่อที่จะ ถ่วงรั้งคุณไว้นะคะ เพื่อที่จะกลับมาคืนดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้คนรักจะทำตัวแปลกๆ เป็นเหมือนนักวางแผนเลยนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีพฤษภมีต่อราศีพฤษภบ้างค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเขานะคะ ไพ่ของสามดาบขึ้นมาค่ะ รู้ตัวก็สายไปแล้วนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่อกหักค่ะ ผิดหวังเสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ และเขาก็ยังยืนยันคำเดิมคำเดียวเลยว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร เขายังต้องการโอกาสอยู่อะค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่เราต่างคนต่างอยู่นะคะ เพื่อทบทวนแล้วก็หาทางออกให้กับความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่า ตอนนี้คุณไม่มีเหตุผล คุณใช้อารมณ์ แล้วก็ คืออารมณ์สวิงเอาแน่นอนยังไม่ได้ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า เขาไม่อยากเสียใจไปกว่านี้ รักษาช่วงเวลาดีๆเอาไว้ค่ะ ด้วยการที่ห่างกันสักพักหนึ่ง เขาบอกว่าเขายังยืนยันชัดเจนแล้วรออยู่ตรงนี้นะคะ และก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ดีกับคุณนะคะ เขาบอกว่าให้คุณ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ เหมือนไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังก็ได้ค่ะ เรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ดีกันอยู่ดีๆ แต่เดี๋ยวสักพักก็มีเรื่องที่เข้ามากระทบจิตใจอะค่ะ คำพูดของคุณอาจจะเป็นคำพูดที่ สบายใจ แต่ว่าเหมือนเป็นการทำร้ายใจของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง ทีนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีพฤษภกับคนรักค่ะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในปากนี้อาจจะมีเรื่องราวของผู้ใหญ่ครอบครัวหรือคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ คนที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองอาจจะ เริ่มเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่เชื่อใจใครง่ายๆ หรือว่าเบื่อความสัมพันธ์เดิมๆ มาๆหายๆไปๆกลับๆอะค่ะ ตัวเขาเองนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะตัดใจจากคุณ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจน วันนี้คุณรักตัวเองค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ รอคอยการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าจะกลับไปที่เดิมก็ต้องชัดเจน ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ชัดเจน คุณเลือกที่จะอยู่กับ ศีลธรรมอันดีงามนะคะ เลือกที่จะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ เลือกที่จะมีความสุขแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในปักนี้นะคะคำว่าเดวิลกับพระสังฆราชเราก็ไปกันไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะรู้สึกเหมือนร้อนรนร้อนใจอยู่ตรงนี้ไม่พอใจนะคะ ไม่สบายใจ แต่คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่คือไม่ใช่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ ขอความชัดเจนอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้คุณน่าจะเหมือนหูทวนลมเลยนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวของตัวเองค่ะ ในปักนี้จะมี ผู้ใหญ่นะหรือครอบครัวคนรอบข้าง คนที่หวังดีเขาอาจจะเข้ามา เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ด้วยค่ะ แม่หมอมองว่าในปักนี้น่าจะเป็นบททดสอบหรือว่าพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ ว่าคนที่เขาถ่วงรั้งคุณไว้เนี่ยเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไง เขาจะพยายามทำเพื่อคุณ เหมือนที่เขาพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการแสดงออก เพื่อพิสูจน์ความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ เป็นบททดสอบของความรักค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีพฤษภด้วยนะคะ คิดแต่ไม่ลงมือทำนะคะ หรือว่าอยากจะทำแต่ก็ไม่มีสิทธิ์อะค่ะ หงุดหงิดหัวร้อนใจร้อนมากเลยนะคะ อยู่ไม่เป็นสุขไม่สบายใจเลยค่ะ เขายังรักคุณนะคะ เขายังไม่พร้อมจะเสียคุณไปค่ะ ไม่พร้อมจะปล่อยมือด้วย บางท่านอาจจะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ อาจจะอยากลดสถานะมาเป็นเพื่อนได้ไหม ยังไงก็ได้ขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เข้ามา รู้สึกวุ่นวายคลาคาซังนะคะ แต่ที่สำคัญน่ะแม่หมอมองว่าใครคนนึงเริ่มเบื่อละ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ทำให้คนนึงหัวร้อนใจร้อน แต่ ต้องชัดเจนก่อนนะคะ ชัดเจนในความสัมพันธ์นะ ซึ่งไม่ผิดเลยที่ราศีพฤษภวันนี้จะกลับมารักตัวเองค่ะ เขากลัวจะเสียคุณไปค่ะ แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคลียร์ตัวเองแบบชัดเจนเลยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีพฤษภด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าค้นคว้าให้มากค่ะ ค้นคว้าให้มากก่อนการดำเนินการเรียนรู้ในสถานศึกษา หรือว่า ทำโครงการระยะยาวที่ยอดเยี่ยมอะค่ะ คือไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรใดๆก็ตาม ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็มองถึงในระยะยาวด้วยค่ะ ภาพลวงตาที่กักขังคุณ การให้ความสำคัญกับวัตถุเกินไป นำมาซึ่งความกลัวและก็ความกังวล ลดอีโก้มีสตินะคะ แล้วคุณจะพบกับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองนะคะ รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การพูดในที่สาธารณะ ความสัมพันธ์ที่ปราศจากอารมณ์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะต้องรู้ในสิ่งที่จะทำก่อนค่ะ ในระยะยาวนะคะ รู้ถึงอนาคตของมันด้วย และก็ มีสติให้มากอะค่ะ คุณจะมีการแลกเปลี่ยนหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลองหาคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับคุณในกรณีใดๆก็ตาม ถ้าเราปรึกษาคนที่เขาเป็นเครือญาติเป็น คนใกล้ชิดสนิทสนมอย่างเงี้ย คุณจะได้คำตอบที่มาจากความห่วงใยและความรักอะค่ะ แต่ถ้าคุณปรึกษาผู้อื่นคุณจะได้เหตุผลนะคะ และนั่นแหละค่ะ คือคุณจะได้มีคำตอบหรือทางออกที่ดีให้กับทั้งชีวิตแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ รอคอยค่ะ สิ่งดีๆที่ทำไว้นะคะ จะได้รับกลับมาค่ะ ทั้งเรื่องของหัวใจนะคะ เรื่องของเงินทอง อะไรที่รอคอยอยู่อะค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ การเริ่มต้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะมีการเหมือน ไม่ถอยกลับไปข้างหลังแล้วนะคะ ไปข้างหน้า move on ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะเจอกับกัลยาณมิตรใหม่ๆ ความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อยๆเรียนรู้เติบโต เป็นธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่มีการกลับมาแล้วเริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นการกลับมาที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เราจะรักกันด้วยการเป็นทั้งเพื่อน เป็นคู่รักคู่ชีวิตอะค่ะ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่บอกว่าการเฉลิมฉลองค่ะ ออกไปสนุกกับมัน ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ และถ้าใครที่กลับไป เริ่มต้นใหม่นะคะ ซ้ำหนึ่งใหม่กับคนเก่าค่ะ มีโอกาสแต่งงานเกิดขึ้น จะมีข่าวดีนะคะ มีข่าวดีค่ะ เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆ หรือว่าข่าวดีในเรื่องของการกลับมาแล้วก็แต่งงานทำอะไรที่มันชัดเจนมากกว่าเดิมนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีพฤษภด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีพฤษภมาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ คุณเป็นนักเดินทางค่ะ เป็นคนที่ไม่กลัวความลำบาก แล้วก็เป็นนักผจญภัยด้วยนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ ไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานี่ค่ะ อาจจะต้องผิดหวังเพราะว่า ไม่ชัดเจน ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบนะคะ หรืออาจจะแตกต่างกันด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีศาสนาวัฒนธรรมได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ การที่ต้องอยู่ในศีลธรรมค่ะ หรือไม่ก็คนที่เข้ามาก็ยังไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากจะให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู ก็รู้สึกว่ายังห่างไกลในเรื่องของความชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ช่างเลือกนะคะ แล้วก็แต่งงานช้าด้วย ถามว่าเหงาไหมเหงาค่ะ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ ตอนนี้ค่ะ เจ้าชะตาน่าจะอยากที่จะมีคู่รักคู่ชีวิต อยากมีเพื่อนที่ปรึกษานะคะ รักใครก็รักจริงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องนี้มากๆ ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ 3 ดาบมาเลยนะคะ คนโสดอาจจะทำแต่งงานก็ได้นะคะ ก็เลยไม่มีเวลาให้กับคนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าเสน่ห์มากเลยนะคะ แต่ว่า เหมือนเข้ามาแล้วออกไปค่ะ บางท่านนะคะ มีโอกาสคนเก่ากลับมาเริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งได้ด้วยค่ะ คนเก่ากลับมานะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่อะค่ะ ก็เหมือนมาแล้วก็ไม่ชัดเจนมาแล้วก็ออกไป บางท่านอาจจะ คุยออนไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็คุยอยู่ดีๆ ก็มารู้ทีหลังว่าเขาอะมีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ หรือไม่ก็แตกต่างกันมากจนเกินไปในด้านของศาสนาภาษาเชื้อชาติวัฒนธรรม ระยะทางแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ในปากนี้แม่หมอมองว่ายังไม่สมหวังนะคะ คนที่ใช่จะอยู่กับคุณค่ะ จักรวาลนะคะ จะคัดเลือกคนดีๆ คนที่เขามีความพยายามและอดทนนะคะ คนไม่ใช่จะออกไปนะคะ คนที่ใช่ก็จะเข้ามาใหม่ค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ ถามว่าเข้ามาแล้วดีไหม แม่หมอรู้สึกว่ามาทั้งใหม่และเก่าเลยค่ะ มาให้คุณเลือกเลยนะคะ จากที่รู้สึกว่าผิดหวังไม่สมหวังอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองอะ จะเลือกเขาไหมอะค่ะ คนโสดค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าบริหารเสน่ห์ไปก่อนค่ะ แม่หมอมองว่ายังรู้สึกเหมือน คุณต้องผ่านบททดสอบอีกเยอะเลยอะค่ะ คนที่ใช่อาจจะ ยังไม่ใช่ก็ได้ ยังไม่ใช่ดีที่สุดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่อยู่นอกสายตาเขาอาจจะดีและมีคุณค่า มีค่าในวันเวลาที่คุณไม่เหลือใครก็ได้ คือตอนนี้แม่หมูมองว่าอย่างน้อยอะคนที่เข้ามาต้องประมาณ2คนเลยอะค่ะ คนที่รักกับคนที่เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณไม่ต้องวิ่งตามความรักเลย เดี๋ยวความรักจะวิ่งตามคุณเองค่ะ แต่ว่า มองหาความชัดเจนนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ใช้เหตุผลและองค์ประกอบเพิ่มความสำเร็จของคุณค่ะ จัดระเบียบผู้นำที่เข้มแข็งแต่เห็นอกเห็นใจนะคะ คำพูดอะค่ะ สำคัญมากๆนะคะ สัญชาตญาณศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังปล่อยความกังวลแล้วก็ความกลัวออกไป เข้าใจความจริงแล้วก็สถานการณ์ อยู่กับความจริงนะคะ พูดความจริงด้วยความเมตตา คำอธิษฐานเป็นจริงค่ะ ความฝันได้รับการเติมเต็ม ช่วงเวลาดั่งเวทมนต์ ถ้าคุณหลุดพ้นจาก หมายเลข8ก็คือความคิดที่วนๆเวียนๆเหมือนราหูนะคะ เหมือนเดวิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายเลข1หมายถึงแสงสว่าง ดวงอาทิตย์ ชัยชนะนะคะ ถ้าคุณหลุดพ้นจากตรงนี้ คุณมองโลกในแง่ที่เป็นความจริงค่ะ และพูดความจริงด้วยความเมตตานะคะ แม่หมอมองว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มาจากเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ หมายถึงการโยกย้ายนะคะ การ โยกย้ายถิ่นฐาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ การประสบความสำเร็จในความรักด้วยอะค่ะ ใช้เวลาของคุณนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ค่ะสนุกกับหน้าที่การงานไปก่อนนะคะ บริหารเสน่ห์ค่ะ มีตัวเลือกเข้ามาอย่างน้อยนะคะ 3 คนเลยค่ะ 2-3 คนเลยนะคะ ก็ใช้เวลาของคุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการตัดสินใจอะค่ะ สุดท้ายแล้วคุณจะ สมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ รอคอยนะคะ ในสิ่งที่หวังหรือว่าไม่คาดหวังก็ตามอะค่ะ จงเผชิญกับความกลัวนะคะ ปลดปล่อยพลังแห่งความกลัวออกไปค่ะ ก้าวกระโดดแห่งศรัทธานะคะ จงมีความเชื่อค่ะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ เชื่อในความฝันของคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานบวกเนี่ยจะดึงแต่สิ่งบวกๆเข้ามา แล้วก็ความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นด้วยค่ะ ชีวิตของราศีพฤษภกำลังจะก้าวมาสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมและการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีพฤษภคนโสดด้วยค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ